สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการบันทึกข้อมูลในระบบบริหารจัดการความเสี่ยงนะคะ ในส่วนของส่วนราชการในสังกัดนะคะ ก็คือกองต่างๆ แล้วก็โรงเรียนในสังกัดทั้ง 4 โรงเรียนนะคะสำหรับขั้นตอนหลักๆนะคะ ก็จะประกอบด้วย2ขั้นตอนหลักนะคะ ก็คือ 1 ขั้นตอนการบันทึกโครงการ แล้วก็ขั้นตอนการบริหารจัดการความเสี่ยงนะคะสำหรับคลิปแนะนำการบันทึกข้อมูลในระบบนะคะ จะแบ่งเป็น5 part เหมือนกันนะคะ ก็คือ part ที่ 1การแนะนำโปรแกรมนะคะ แล้วก็การล็อกอินเข้าสู่ระบบ part ที่1ถึง2นะคะ part ที่ 3 จะเป็น part ของการบันทึกโครงการนะคะส่วน part ที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงนะคะ ส่วนที่ 5 นะคะ ก็คือจะเป็นขั้นตอนการจะทำรายงานจากระบบนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ
Part ที่ 1 นะคะ แนะนำเบราว์เซอร์นะคะ แนะนำให้ใช้เบราว์เซอร์ที่เป็น Google Chrome นะคะ เปิด Google Chrome ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะให้พิมพ์ชื่อระบบนะคะ เดี๋ยวจะมีแนบลิงก์ให้ท้ายคลิปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่เมนูล็อกอินนะคะ มุมบนด้านขวานะคะ รูปกุญแจนะคะ คลิกที่รูปกุญแจค่ะ กรอก User Password ที่ได้รับนะคะ จากนั้นกดปุ่ม Sign In ค่ะ ระบบก็จะแสดงหน้าจอแดชบอร์ดนะคะ ก็จะตรวจสอบชื่อนะคะ ตำแหน่งนะคะ แล้วก็กลุ่มผู้ใช้นะคะ ว่าถูกต้องตรงตาม User ของเราไหมนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างก็จะเป็นอำเภอเมืองนะคะ เสร็จสิ้นกระบวนการตรวจสอบการล็อกอินค่ะ
ขั้นตอนการบันทึกโครงการนะคะ ให้ผู้ใช้ไปที่เมนูคำว่าโครงการด้านซ้ายของจอภาพนะคะ ระบบจะแสดงหน้าจอรายละเอียดโครงการนะคะ ถ้าเรายังไม่บันทึกโครงการนะคะ จะยังไม่มีรายละเอียดแสดงในตารางตรงนี้นะคะ เริ่มบันทึกโครงการเข้าไปที่เมนูเพิ่มโครงการนะคะ field แรกนะคะก็คือผู้รับผิดชอบโครงการ ระบบจะดึงให้อัตโนมัติ จากนั้นเลือกปีงบประมาณ ปีงบประมาณ 69 เลือกยุทธศาสตร์ ในโครงการนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่ 6 นะคะยุทธศาสตร์ด้านการบริหารการเมืองการปกครอง ระยะเวลาดำเนินการก็คือ 1 ตุลา68 ถึง 30 กันยายน 69ระบุจำนวนงบประมาณนะคะ ก็คือโครงการนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณนะคะ ก็คือให้ใส่ศูนย์นะคะ ถ้ามีงบประมาณก็ใส่ยอดงบประมาณนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่งบประมาณเป็น 2,000 บาท ชื่อโครงการ โครงการฝึกอบรม
และฝึกทักษะ อาชีพ แก่สตรี ในเขต พื้นที่ จังหวัดร้อยเอ็ด วัตถุประสงค์ก็คือ วัตถุประสงค์เพื่อให้สตรี และประชาชนทั่วไป ได้ฝึกอาชีพระยะสั้น มีความรู้ เกิดทักษะ มีอาชีพเสริม ตัวชี้วัดนะคะ ก็คือมีผู้เข้าร่วมการมีผู้เข้า รับการอบรม ไม่น้อยกว่า ร้อยละ 95 เป้าหมายก็คือ 950 คน เมื่อเรากรอกข้อมูลครบทุกช่องแล้วนะคะ ก็ให้กดปุ่ม submit นะคะ สมมุติว่าถ้าเรากรอกข้อมูลไม่ครบนะคะ เรากดปุ่ม submit นะคะ สมมติว่านี่เราไม่กรอกเป้าหมาย กดปุ่ม submit ระบบจะมีการแจ้งเตือนแบบนี้ทุกช่องนะคะ ถ้าในกรณีที่ไม่มีการกรอกข้อมูล แล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบ แล้วก็กด submit ระบบแจ้งบันทึกโครงการรายละเอียดเรียบร้อยนะคะ กดตกลงค่ะ โครงการที่เราเพิ่มเข้าไปก็จะปรากฏตรงนี้นะ ถ้าเราต้องการที่จะลบโครงการนะคะ กรณีที่เรา ต้องการลบก็คลิกคำว่าลบนะคะ จากนั้นก็กดยืนยันนะคะ ในกรณีเรายังไม่ลบนะคะ ก็กด ถ้าเราไม่ลบก็กด cancel นะคะ ก็เสร็จสิ้นกระบวนการเพิ่มโครงการค่ะ
ขั้นตอนการบริหารความเสี่ยงนะคะให้ผู้ใช้ไปที่เมนูบริหารความเสี่ยงนะคะคลิกคำว่าบริหารความ ก็ระบบก็จะแสดงรายชื่อโครงการที่เราจะต้องบริหารจัดการความเสี่ยงนะคะ จากนั้นไปที่แถวของโครงการที่ต้องการบริหารความเสี่ยงนะคะสังเกตปุ่มตรงนี้นะคะคำว่าบันทึกความเสี่ยงค่ะถ้าเรายังไม่ได้บันทึกความเสี่ยงนะคะของโครงการนี้ปุ่มตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะคะให้ผู้ใช้คลิกที่คำว่าบันทึกความเสี่ยงนะคะ ก็จะแสดงหน้าจอบันทึกข้อมูลความเสี่ยงนะคะสำหรับความเสี่ยงของโครงการนี้ ก็จะ ความเสี่ยงของโครงการนี้ก็คือมีการปรับเปลี่ยนสถานที่การฝึกอบรม นะคะ มีการปรับเปลี่ยนสถานที่ในการฝึก อบรม แห่ง ในวัน ประเภทของความเสี่ยงนะคะ ก็จะเป็นความเสี่ยงด้านการดำเนินงานแล้วก็คิดเรื่องนะคะ คะแนนนะคะคะแนนโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะเราก็ให้ไปที่หนึ่ง ผลกระทบนี้ที่จะเกิดขึ้นเราก็คิดได้เป็นที่หนึ่ง ระดับความเสี่ยงตรงนี้เราจะคำนวณให้อัตโนมัตินะคะคะแนนความเสี่ยงนะคะ ระดับความเสี่ยงอยู่ที่น้อยมากนะคะคำนวณให้อัตโนมัติจากนั้นเราก็ เลือกที่การตอบสนองความเสี่ยงนะคะก็คือเราจะยอมรับความเสี่ยงนะคะ ที่เลือก วิธีการจัดการความเสี่ยงนะคะ ก็คือเรา ก็คือประสานเจ้า ที่ เดินยืนยัน แล้วก็ส่งข้อมูลนะคะก็มีหลายข้อแล้วก็ผ่าน บอกต่อกันได้เลยจากนั้นเราก็ไป กรอกข้อมูลวิธีติดตามและการรายงานนะคะแล้วก็ทำการตอบ และประสาน งานเจ้าของ เช่นเดียวกันค่ะถ้าในกรณีถ้าเรากรอกข้อมูลไม่ครบทุกช่องนะคะ สมมตินะคะ สมมติเราไม่ได้ใส่วิธีติดตามความเสี่ยงแล้วเรากดปุ่ม submit นะคะ ระบบจะแจ้งเตือนให้กรอกข้อมูลนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบนะคะ อีกจุดที่สำคัญนะคะก็คือประเภทความเสี่ยงและก็วิธีตอบสนองความเสี่ยงนะคะสมมติว่าถ้าเราไม่เลือกนะคะเรากด submit นะคะ ก็จะเจอการแจ้งเตือนตรงนี้นะคะถ้าการแจ้งเตือนตรงนี้ท่านผู้ใช้กลับไปดูที่ วิธีการตอบสนองความเสี่ยง ของช่องที่เราต้องคิดเลือกค่ะ ก็คือเราไม่ได้เลือกตัวนี้นะคะ นี่ก็เลือกนะคะสมมติเราไม่ได้เลือกตัวนี้ นะคะ แล้วกดปุ่ม submit ระบบก็จะแจ้งเตือนเหมือนกัน กดปุ่มตกลงจากนั้นก็กลับไปตรวจสอบให้ครบนะคะแล้วก็เลือกนะคะยอมรับความเสี่ยง เมื่อเรากรอกข้อมูลครบทุกช่องแล้วนะคะแล้วก็กดปุ่ม submit ค่ะ สังเกตนะคะถ้าเรากลับมาแก้ไขนะคะคะแนนระดับความเสี่ยงกับ ระดับความเสี่ยงจะถูกเคลียร์ออกไปนะคะให้เรากรอกคะแนนโอกาสและคะแนนสุขภาพหนึ่งนะคะ จากนั้นกด submit นะคะ ก็สามารถบันทึกข้อมูลความเสี่ยง ในหน้า การบริหารจัดการความเสี่ยงนะคะเมื่อเราบันทึกความเสี่ยงแล้วนะคะเพื่อนๆผู้ใช้สังเกตนะคะว่าปุ่มสีเขียวจะกลายเป็นปุ่มสีเหลืองนะคะแล้วก็เป็นข้อความจะเป็นแก้ไขความเสี่ยงนะคะเราจะใช้ปุ่มนี้ในกรณีถ้าเราต้องการแก้ไขข้อมูลนะคะแล้วก็สามารถเข้ามาแก้ไขได้เลยนะคะสมมติว่าเราจะเพิ่มคะแนนนะคะ เป็น2คะแนนผลกระทบเป็น2เมื่อเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่ม submit เหมือนเดิม ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของรายงานนะคะรายงานก็จะมี2รูปแบบนะคะก็จะเป็นตัว PDF หรือตัว Word จะเป็นรายงานของแต่ละตัวของแต่ละโครงการนะ ตัวนี้จะเป็นดาวน์โหลดไฟล์ Word นะคะกดคลิกนะ จากนั้นระบบก็จะดาวน์โหลดให้ เราก็ไปสามารถไปตรวจสอบที่ Document หรือโฟลเดอร์ดาวน์โหลดช่วงนั้น ในกรณีที่เราอยากบันทึกความเสี่ยงใหม่นะคะให้ผู้ใช้คลิกที่คำว่าลบความเสี่ยงนะคะการลบความเสี่ยงตรงนี้เราจะไม่ลบตัวโครงการนะคะเราจะลบเฉพาะตัวความเสี่ยงนะคะ ถ้าเราลบตรงนี้ปุ่มก็จะกลับไปเป็นสีอีกครั้งหนึ่งนะ ก็จะเป็นเสร็จสิ้นกระบวนการบันทึกความเสี่ยง เมื่อเราเพิ่มโครงการแล้วก็บริหารความเสี่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือจะเป็นการจัดทำรายงานบส1ถึงบส3นะคะ ให้ผู้ใช้ไปที่เมนูหน้าหลักนะคะ dashboard นะคะ หน้าหลักของตัวระบบค่ะแล้วก็ไปที่เมนูรายงานบส1ถึงบส3นะคะ คลิกนะคะ ระบบจะ generate ตัวรายงานให้เราทั้งหมดนะคะ ก็คือรายงานตั้งแต่ตัวบส1ถึงบส3นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่รหัสโครงการนะคะ แล้วก็ชื่อแบบรายงานนะคะ ซึ่งตัวรายงานตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเรามี10โครงการนะคะ ระบบก็จะดึงมาให้ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของแอดมินอำเภอนะคะ ก็ปริ้นรายงานตัวนี้ส่งที่อบจ.ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นสิ้นสุดการบันทึกข้อมูลในระบบนะคะ สุดท้ายก็คือการเป็นการจัดทำรายงานระบบ